เรื่องนี้ก็เหมือนกันมันก็จะบอกว่ามันไม่รู้ไม่ชี้ เรื่องป่าแหว่งก็เหมือนกันนะครับ ทั้งที่ตัวเองส่งข้อมูลให้บอกหัวลุงมิตรไปร้องเรียน เขาด่ายังกับหมูกับหมาเขาจะไปสู้หน้าใครได้ นะครับตอนนี้
วันนี้ก็ถ้านั่นก็อยู่แต่ในบ้านตัวเอง
ใช่
ไม่ ไปข้างนอกก็คือไปข้างนอกกลับมาก็คือเข้าบ้านเลย
กลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านนอน
เข้าบ้านเลยไม่มีหรอกไปเสวนากับคนใน
ไม่มีหรอก
หมู่บ้านอ่ะ
ไม่มีหรอกนี่แหละครับมันเป็นแบบนี้ไง ตอนนี้นะครับ แล้วจะเอายังไงทีนี้นะครับ จะเร่งบ้านให้ทำให้เสร็จบอกหรือยังไง
เร่งบ้านให้เสร็จภายใน
ภายในปีนี้บอก
หน้า
นะ
ช่วงต้นปีหน้า
มกราจะได้เข้าไปอยู่โอ้ขึ้นบ้านใหม่ขึ้นปีใหม่พอดีโอ้ยตายแล้วทีนี้ นะพี่น้องของหนูไปไหนแล้วดิ ฮะ ฮะ กำลังจะไปบวชแล้วไม่ใช่เหรอ บวชไม่ได้หรอก
บวชไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอกนะครับนะไปบวชคนแบบนี้บวชไม่ได้หรอกนะครับพี่น้อง FC ถือศีลห้ามันได้ก่อนนะครับพี่น้อง FC นะ ตอนนี้ก็จะมีการร้องเรียนกันเนาะเรื่องที่ดงที่ดินนะครับพี่น้อง FC นะ ระหว่างแปลงนั้น เราก็รอนะครับว่าจะมีการปักป้ายหรือเปล่านะครับพี่น้อง FC นะ จะมีการปักป้ายหรือเปล่าวันนี้ก็ เห็นเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่อยู่นะ เห็นเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่อยู่นะเยอะอยู่วันนี้นะ น่าจะมาจับ GPS นั่นแหละพี่น้อง FC มันก็มีคนร้องเรียนเข้าไปเรื่องอะไรเรื่อง208,000เรื่องที่ดิน208,000มีคนร้องเรียนเข้าไปนะครับว่ากะว่าจะเล่นงานเขาไง นะครับมันเป็นแบบนั้นแล้วใครเป็นคนร้องเรียน ใครที่ส่งข่าวให้แม่นอกไส้ทำทีนี้ จะไปพูดว่าศีลห้าบ่ กับนางคนนี้เอาแค่ใส่บาตรให้ได้เสียก่อนไว้จะไม่เยอะได้ยังไงครับพี่น้อง FC นะ เห็นไหมนะดูเจ้าหน้าที่ลงไง ลงก็เยอะได้ทีนี้ แล้วมันต่างกันถ้าพ่อพระเอกนี่โอ้ยถ้าอะไรมันจะเกินนะ <laughs> ถ้าอะไรเป็นของพ่อพระเอกทำผิดมันจะเกินนะ
เกินกว่าเหตุ
เกินกว่าเหตุนะไม่ว่าจะผู้ไหน นางเฮลิคอปเตอร์มาผุน
บอก
น่หน่วยหนุมองหนุมานทีนี้โอ้ถือปงถือปืนได้มาเนาะชุดดำกับปืนได้เนาะ
อาวุธครบ
โอ้อาวุธครบมือครับยิ่งกว่าผู้ร้ายข้ามแดนนะ ยิ่งกว่าอะไรครับ พวกอะไรครับพวก
ก่อการร้าย
ก่อการร้าย
ระดับชาติ
นะครับพี่น้อง FC แล้วมันแตกต่างกันโดยชัดเจนทีนี้นะครับเนาะถ้าพ่อพระเอกทำเนี่ยเห็นไหม เจ้าหน้าที่โอ้ยเพียบ
ก็เร็วด้วยนะ
เร็วด้วย
เรื่องอ่ะ
ใช่ไม่ใช่ว่านะไม่แจ้งความกล่าวโทษนะไม่มี ถ้าพ่อพระเอกเนี่ยนะถ้ามีการร้องเรียนเข้าไปนี่นะ ถ้าเป็นอีนี่ไหนว่าโอ้ยครับ ขนาดที่5 ไร่ยังบอกว่า1 ไร่ใช่มันเป็นแบบนั้น แล้วก็ไม่มีการกล้าแจ้งความกล่าวโทษทีนี้ไม่มีการกล้าแจ้งความกล่าวโทษด้วย ใครเป็นคนแจ้งความกล่าวโทษทีนี้ หัวหน้าพยัคฆภูมิไงครับ แต่ละหน่วยไม่มีใครกล้า มีแต่มองหน้ากันปริบๆ ไม่มีใครกล้า อ้าว ทำไมถึงไม่กล้าครับ มันเป็นแบบนั้น ผมบอกไว้เลยครับ นี่แหละครับ แม่นอกไส้จะพาซวยนี้ เกิดไม่เว้นแต่ละวันจริงๆ กกกล้วย ใช่พี่ ไม่เว้นแต่ละวัน
ไม่เคยหลับไหลเลย
มันไม่เคยหลับไหลไงพี่ เข้าใจไหม มันไม่เคยหลับไหลครับพี่น้อง FC เรียกปานจรวดแล้ว <laughs> คนขายยาไม่โดนจับ คนเล่นไพ่โดนจับบอก
เออ แม่นเด้
ใช่ มันเป็นแบบนั้น นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่าน ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่แม่นอกไส้ออกมาพูดว่าอะไร จะมีการตรวจสอบบัญชีคนนั้น ตรวจสอบบัญชีคนนี้ คนในหมู่บ้านกกกล้วย กูจะตรวจสอบบัญชีให้หมด
เซาเว้าแล้วเด้
นะ พวกมึงได้เงินได้ทองมาจากไหน เออ เซาเว้าแล้วติ
เซาเว้าแล้ว
อ๋อ เลิกพูดแล้ว อ๋อ สิ่งที่พูด
พอรู้ว่าตัวเองเสียเปรียบแล้วก็จะเซาแหละ
เสียเปรียบแล้วครับ ลูกนอกไส้แหละจะซวยครับผม
ลูกนอกไส้แล้วจะเสียเปรียบ จะซวย
ลูกนอกไส้แหละจะเสียเปรียบ
เซาเว้าแล้ว มื้อนี้ก็โคมสลามไปพุ้น
ไปไสอีกบัดนี้
ไปอันนา
อ๋อ ไปนา
ว่าเขาสิไปกรุงเทพฯ ก็ไปยากนำเขาว่าเขาสิขับรถไปเอง ก็อยากให้นั่งเครื่อง
อย่านั่งเครื่องบินไป ว่าซั่นบ่
ยากนำเขาอยู่
โอ้ย เขาจะไปจะได้กะยาเขา ก็ยังย่างไปกะยาเรื่องของเขา
เอาผู้นั้นผู้นี้ไปก็ติหันตินี่อยู่ ไปจัดแจงเขาอยู่ โอ้
แต่ก็แม่เขาอีกบัดนี้ ไปจัดแจงเขาอีกทีนี้ โอ้ เขาจะไปกรุงเทพฯ ไปหาลูกเขาบ่ อ๋อ ให้นั่งเครื่องบินไปดีกว่า เพราะนั้นติ
ไปงานวันเกิด
อ๋อ ไปงานวันเกิด อ๋อ ไปหาลูก อ๋อ ไปให้กำลังใจลูก โอ้ ตายแล้ว นะ ให้เขานั่งเครื่องบินไป ไม่ใช่นั่งรถไป อ๋อ นะ ไปต้องมีคนเปลี่ยนขับด้วย ว่าซั่นบ่ หรือยังไง
เออ
อ๋อ นะ
แบบว่ามันเปลืองกว่านั่งเครื่องไป
ตายแล้ว มันก็บ่เปลืองแล้ว มันไปหันไปนี่เนาะ พี่น้อง FC
เอารถส่วนตัวมันก็สะดวกสบาย
มันสะดวกสบายกว่า นั่งเครื่องปุ๊บ
ถ้านั่งเครื่องไป ก็ได้เสียค่า
ไปลงไสบัดนี้
เสียค่านั่นค่านี่ โอ้ อยากไปไสก็ยาก
ใช่
เอารถไปมันดีแล้ว
ใช่ เราจะไปเที่ยวไหนก็ไปใช่ไหมล่ะ เออ นะครับ มันก็ดีคนละอย่างนะครับ พี่น้อง FC ถ้าไปเร็วมาเร็วก็นั่งเครื่อง
ถ้าอยากไปเร็วมาเร็วล่ะ ไปเครื่องบินน่ะ โอเค
ใช่ หนึ่ง อันนี้เราก็จะแวะนั่นแวะนี่ก็แวะได้ใช่ไหมล่ะ นะ ถ้าแบบไปเร็วมาเร็วเรานั่งเครื่องไปนี่มันจะดีนะครับ พี่น้อง FC เราไม่ต้องการแบบนั้น
ไปแบบด่วนน่ะ
ใช่ อ๋อ ไปบอกว่าอะไรต้องให้แอดเสือไปด้วยนะ ที่บอกหรือยังไง อ๋อ
ไปเยี่ยมพ่อพระเอก
อ๋อ ไปเยี่ยมพ่อพระเอก พ่อพระเอกบอกว่าให้เอาแอดเสือไปด้วย
เออ
อ๋อ อ๋อ แอดเสือ
มาว่าคันเอาอันแอดสอไปน่ะ
อ๋อ
จะต้องจ่ายค่าอันห้องพักค่าอะไรให้ไหม หรือว่าให้แอดสอจ่ายเอง อันไปยากนำเขาอีก
นั่นไงครับพี่น้อง FC ยากกับเขาอีกบัดนี้ เอาไปด้วย เขาอาจจะรู้จักพื้นที่ในกรุงเทพใช่ไหมเนาะ เขาอาจจะ
รู้เส้นทาง
รู้เส้นทาง รู้นั่นรู้นี่ไง เขาอยู่นานไง
เอาก็ไปอัน
เออ
มีคนเปลี่ยนคนอย่าง
ใช่ มีคนเปลี่ยนคนนั้นคนนี้ใช่ไหมล่ะ มีผู้ชายไปด้วยกันใช่ไหมล่ะ มีการคนเปลี่ยน มีนั่นมีนี่ แอดเสือเขาอาจจะรู้เส้นทงเส้นทางก็ได้นะครับพี่น้อง FC อยู่ในคนกรุงเทพใช่ไหมล่ะ นะครับ เป็นแบบนั้น
มันเสือกทุกเรื่องอะป้าจี๊ด
ใช่ไหม เออ เสือกทุกเรื่องทีนี้
ไปบงการไปจัดแจงเขา
แต่กลัวอย่างเดียว จัดแจงเขาอีก เขาสิเอารถไปเองก็ไปยากนำเขาอีห่ามึง <laughs> อยากให้เขานั่งเครื่องไป อ๋อ เสือเขาก็อะไร เขาก็ไปหาลูกเขาด้วยใช่ไหม อ๋อ นะ ใช่นะ น่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะ พี่น้อง FC
ว่าอันแต่ฟังๆ มาเนี่ยมึงไปเสือกหยังนำเขา
ใช่ มึงไม่รู้ มึงไปเสือกเรื่องอะไรของเขา เออ นะ เขาจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขาใช่ไหมล่ะ นะครับ มันเป็นแบบนั้น มึงไปยุ่งอะไรกับเขา โอ้ย อีควาย เออ ลูกนอกไส้ตัวเองน่ะ ทำไมไม่ไปยุ่ง ฮะ ใช่ไหมล่ะ เขาจะไปยังไง เขาจะขี่รถไปหรือนั่งเครื่องไป เงินก็เงินเขา มึงจะไปยากอะไร ฮะ มึงจะไปจุ้นจ้านอะไรกับเรื่องชีวิตเขา ฮะ โอ้ย ตายแล้วพี่น้อง
เห็นแต่อีอันนี้แหละยากนำทุกคน
ใช่
ยากนำทุกคน ยากกับทุกคน
ใช่ ยุ่งกับทุกคนเห็นไหมล่ะ
เอาชีวิตมึงอ่ะ ให้มันราบรื่น
เอาดันๆ 500 ไลค์ เอาชีวิต